ลูก นี้ จุกมาใส่ขาไปก่อนครับผมเอาคืนครับไม้นี้ต้องเอาคืนแล้วครับทางนั้นอับสัมชัญสวัสดีทั้งเกือบแปดร้อยกว่าคนด้วยฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ฮะใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย โอ้โหโดนหนักเหมือนกันนะครับผมทางนั้นอับสัมชัญ จบขึ้นมาครับจาดแรมครับโอ้โหดูครับโอ้โหหลุดแล้วไม่ว่านี่ยังกระชากแก่นขึ้นไปอีกฮะ โอ้โหต้องยอมจริงๆครับผมนะ เอาครับลูกนี้เข้าวงมาครับทางด้านเชลชุมพรนะครับ จะตีไล่แล้วครับผมใบนี้เข้าวงมา ลูก นี้ จุกมาใส่ขาไปก่อนครับผมเอาคืนครับไม้นี้ต้องเอาคืนแล้วครับทางนั้นอับสัมชัญ โอ้โหเชลชุมพรก็ซัดขาไปก่อนครับผมใบแรก จันเลิงบอกแหม่ มันจะหยามศักดิ์ศรีกันไปหน่อยแล้วนะครับผมนะ มาตีติดลูกนี้ครับจันเลิงบอกลูกนี้ไม่ ไม่ไหวแล้วครับผมเข้าวงมา ดูครับจันเลิงครับลูกตีไหลดินครับ จุกขึ้นมาโอ้โห ผมบอกแล้วครับผมนะ ดินไม่มีครับผมเหล็กล้วนๆยกขึ้นมาบ๊อบ ติดอีกแล้วทุกคน โอ้โหอย่างแม่นเชลชุมพรบอกโอ้โหลุงลุงทำเกินไป ลูกนี้ จุกขึ้นมาลุงทำเกินไปลุงทำเกินไปโอ้ จะเลิงเดินมาโหหนู หนูหนูหนูจะเยอะเกินไปแล้วนะเชล เอาครับ จะเลิงครับลูกนี้เข้าวงมาครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับผม ต้องสั่งสอนเด็กหน่อยฮะนะเลิงครับ มือตีไหลดินนะจันเลิงนะครับผมนะ โดนนี่เหล็กล้วนๆเลยครับผมเข้าวงมากล่าวสวัสดีทั้งแปดร้อยคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ นี้ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนติดอีกแล้วครับผมโอ้โห โดนเป็นติดโดนเป็นคาครับผมนะ ตึ้งโอ้โหติดเลยครับผมใบนี้ อ้าวโอ้โหเรามาดูผมลูกนี้ครับกราบสวัสดีทั้งพี่ทั้งแปดร้อยคนด้วยครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับเชลชุมพรตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง จกขึ้นมาโอ้โห เป็นไงลุงไม่เข็ดหรอ แน่นอนจริงๆฮะ สวนกันคนละทีละทีครับเอา ตัดไม้ทีครับจากนั้นจ่าแรมครับ drop ขึ้นมาแล้วน่าจะยังไม่เปลี่ยนหรือเปล่า เปลี่ยนไหมครับใบนี้เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูฮะ เอาครับอาจารย์เอลูกนี้ทำไงครับเหมือนจะตีเลยหรือเปล่าครับ จุกขึ้นมาโอ้โหเลยครับผมใบนี้อาจารย์เอต้องนั่งเลยฮะ จอบขึ้นมาครับโอ้โหลูกนี้เปลี่ยนนะครับโอ้โห จะเลิงครับผมขัดกระสุนล้อตอนนี้ มือตีไร้ดินนี่ ฉายาของจ่าเลิงเลยครับที่ผมให้ฮะ โอ้โหเหล็กล้วนๆดินไม่มีเลยครับนั่นเลยครับ เขาวงมา ลูกนี้ครับจ่าเลิงตีโดนรับหนึ่งตีเตะรับสอง จุกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ต่ำไปฮะ เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้ครับผมลูกนี้ โอ้โห
มาพี่เข้ามาให้เอ๋ชิมลางตีถูกกับเขามั่ง
โอ้โหเอาครับจ่าแรมต้องขึ้นมาคุมโซนให้กับอาจารย์เอได้ตีครับผมนะ โอ้โหเอา เอาครับหนึ่งแต้มในสนามครับผมเป็นของทางด้านทีมของประธานหนูครับลูกนี้อาจารย์เอครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ เข้ามา จุกมาแล้วตีโดนแล้วติดด้วยครับผมโอ้โหเอาครับ มาครับผมโอ้โหดูครับ เขี้ยวลากดินทั้งสองทีมครับผมแล้วตีติดไปใบนี้เก็บสองแต้มในสนามให้กับทีมไปได้